สาม ยังไม่ทันส่างเมาพิธาก็ถูกส่งตัวเข้าฝึกอบรม หน่วยปฏิบัติการพิเศษพร้อมกับป่าเทพ ถึงจะบอกว่าตนมีอายุมากแล้ว แต่ก็ไม่สามารถ เปลี่ยนแปลงคำสั่งหรือให้คนอื่นไปแทน ไปสักวันสองวัน แล้วพลรบจะเรียกตัวกลับ คนที่จะสั่งแบบนี้ได้มีเพียงคนเดียวคือพีระดล มันคือการลงโทษไม่ใช่ไปฝึก กับพิธาเขาพอเข้าใจ เพราะไปทำให้ลูกสาวรัฐมนตรีไม่พอใจ แต่กับตัวเขาเขาไม่รู้ว่าผิดอะไร แต่วิโรจน์รู้ ถ้าวันนั้นป่าเทพรอรับเปียวกลับไปด้วย เปียวคงไม่นอนค้างที่ห้องพิธา แล้วมันก็ส่งผลให้พลรบต้องทำหน้าที่แทนป่าเทพชั่วคราว แต่งานแรกที่เข้ามาก็คืออารักขาลูกสาวรัฐมนตรีคนเดิม ครั้งแรกมันเคยเป็นของเปียว ครั้งนี้แพมก็เสนอให้เปียวไป แม้จะบีจะไม่เห็นด้วย แต่เหมือนบอสจะส่งเปียวไป ถึงแม้เปียวจะไม่ตอบตกลง ก็คงปฏิเสธไม่ได้ ดูๆแล้วเหมือนเปียวก็เต็มใจที่จะไป แต่เปียวไม่ควรไปคนเดียว แม้เธอจะบอกบอส แต่บอสก็ยืนยันว่าจะส่งเปียวไปเพียงคนเดียว พอพีระดลรู้ก็รีบเดินไปหาพี่ชายที่ห้องทำงาน อะไรนะ เรื่องแบบนี้ฉันก็ต้องบอกแกด้วยเหรอ ปกติไม่เห็นต้องบอกนี่ แต่ครั้งนี้แกต้องบอก แค่กาดคนเดียวที่ฉันส่งไปทำงาน ไม่เห็นต้องเรื่องมาก แต่แกต้องบอกฉันทุกครั้ง อะไรของแกเนี่ย ถ้าครั้งหน้าแกไม่ถามฉันก่อน แกมีเรื่องกับฉันแน่ พีระดลพูดจบแล้วก็เดินออกไป พลรบถึงกับงงๆ ปกติพีระดลจะไม่ยุ่งเรื่องกาดว่าเขาจะส่งไปคุ้มครองใคร หรือว่าทำหน้าที่อะไร ทางเปียวที่ติดตามลูกสาวรัฐมนตรีมาเดินที่ห้างดัง เธอสวย และก็น่ารัก ถ้าไม่มองเรื่องนิสัย มันดูแตกต่างจากเขามาก ชุดนี้สวยไหม สวยครับ ถ้าคุณใส่สวยมากๆแน่ ไม่ต้องมาประจบฉัน ผมไม่ได้ประจบนะครับ ถ้าเป็นผมใส่ชุดนี้ ก็คงดูไม่ได้แน่ นี่นายพูดจริงเหรอ จริงครับ เธอไม่ได้ใส่ซื่อ จนมองไม่ออก ว่าใครเสแสร้ง ใครจริงใจ เปียวเองชมเธอด้วยความจริงใจเพราะเธอสวยจริงๆเธอเลือก เสื้อผ้าและของมากมายรวมถึงเครื่องประดับ บางชุด เธอก็สั่ง ถึงสองตัว แม้เพียวจะแปลกใจ แต่เธอเป็นลูกรัฐมนตรีจะซื้อมากเท่าไหร่ก็ได้ เพียวมีหน้าที่แค่คุ้มครองและเดินตาม แต่ตอนนี้หิ้วของพลุงพลัง ขนาดเธอมีคนติดตามมาด้วยถึงสองคน แต่ละคนก็มีสภาพไม่ต่างจากเขา หลังจากเดินมานานก็แวะทานข้าว ฟ้าใส เธอสั่งอาหารให้กับตัวเองพร้อมกับเปียวและผู้ติดตามอีกสองคน หากเพียงแต่นั่งกันคนละโต๊ะ ซึ่งมันเป็นครั้งแรก ผู้ติดตามแอบกระซิบกับเปียว เพราะปกติพวกเขาต้องยืนรออยู่หน้าร้าน หลังจากทานอาหารเสร็จ ก็เดินช็อปกันต่อ คราวนี้เป็นเครื่องประดับ ราคาแพงมาก ถ้าถามความเห็นเขาก่อนทุกครั้ง ที่จะเลือก ซึ่งบางชิ้นเปียวคิดว่ามันไม่เหมาะสมกับเธอก็มักจะปฏิเสธ เพราะส่วนใหญ่ไม่เหมาะกับเธอจริงๆ ถึงบางชิ้นจะสวย แต่มันดูเป็นผู้ใหญ่เกินไป แม้เธอจะขัดใจอยู่บ้าง แต่ก็เชื่อเปียว หลังจากนั้น เธอก็มาส่งเปียว ซึ่งเปียว ก็คิดไม่ถึง ขอบคุณนะครับที่มาส่งผม ความจริงแล้ว ไม่ต้องพูดหรอกนะลงไปได้แล้ว ครับ เพียวกลับมา ไร้รอยขีดข่วน หรือบาดแผลใดๆแพมที่มาดักรออดแปลกใจไม่ได้ นี่แกไม่ได้เป็นอะไรเลยเหรอ ก็ไม่มีอะไรนี่ เยายคุณหนูนั่น ไม่ได้โมโหสักนิด ก็ไม่นะ คุณฟ้าใสออกจะน่ารัก เยายคุณหนูนั่นเนี่ยนะ ใช่ แกทำยังไงอะเปียวพอจะบอกฉันได้ไหม ก็แค่พูดดีๆกับเธอ พูดเพราะๆก็แค่นี้ล่ะ ที่แท้ก็ประจบ ความจริงมันเป็นสิ่งที่เบสิกมาก แพมเองก็คิดว่า ตอนนั้นหากแพนต้าทำแบบนี้ คงจะไม่เจ็บตัว ฉันขอตัวก่อนนะ ต้องไปรายงานตัวกับบอสก่อน อืม ทางพีรพัฒน์ก็ถึงกับโล่งอก เมื่อเปียวกลับมาแล้ว ไม่มีอะไรจริงๆหรอ ครับ แถมคุณหนูฟ้าใสลูกสาวรัฐมนตรี ยังมาส่งคุณเปียวที่หน้าบริษัทเลยครับ น่าแปลก เปียวไปทำอะไรนะถึงทำให้เธอมาส่งที่หน้าบริษัทได้ นั่นสิครับ ถ้ายังไง คุณพีลองเรียกมาถามหน่อยดีไหมครับ ไม่ต้องหรอก เปียวคงจะเหนื่อย ให้พักก่อนแล้วกัน ครับ เปียวหัวใจพองโตเมื่อได้รับคำชมจากบอสว่าทำงานดีมาก เมื่อมีเวลาแล้ว เปียวก็ไปขนเสื้อผ้าและสิ่งของที่จำเป็น ย้อนกลับมา พอตั้งใจคืนนี้ จะค้างที่บริษัทยังไม่ทันได้เข้าห้อง แพนต้าก็ลากกระเป๋ามา พร้อมกับแพม แลกห้องกันนะเปียว คือฉันเพิ่งออกจากโรงพยาบาลยังรู้สึกไม่ค่อยดี อยากนอนห้องใหญ่สักหน่อย จะได้ไหม ได้สิ เปียวแลกกุญแจกับแพนต้า ในขณะที่แพมก็ยืนยิ้ม แต่ผลปรากฏว่า กุญแจกับไขเข้าห้องไม่ได้ มันเกิดอะไรขึ้น เปียว นี่แกแกล้งฉันใช่ไหมเนี่ย ไม่ได้แกล้งนะ นี่เป็นกุญแจที่ป่าเทพให้ฉันมาจริงๆ แล้วทำไมไขเข้าห้องไม่ได้ ฉันก็ไม่รู้ แพนต้ายืนกอดอก มองอย่างไม่พอใจ เปียวเองก็ไม่รู้ว่าทำไมกุญแจถึงไขเข้าห้องไม่ได้ จนกระทั่งวิโรจน์เดินมา พร้อมกับส่งกุญแจให้กับเปียว กุญแจห้องครับ คุณเปียว กุญแจห้องอะไร ก็ห้องบอสไงครับ นี่ห้องบอสเหรอ แพนต้าแกล้งทำเป็นไม่รู้ พร้อมกับขอกุญแจจากวิโรจน์แต่วิโรจน์ให้ไม่ได้ เพราะกุญแจนี้ต้องเป็นเพียวเท่านั้น คนที่ได้รับเลือกตั้งแต่แรก เพราะถ้าไม่ใช่เพียว คนอื่นก็ไม่มีสิทธิ์ ใครก็ไม่มีสิทธิ์อยู่ห้องนี้ทั้งนั้นทำให้แพนต้า กับแพมโกรธมาก แต่ก็ต้องเก็บเอาไว้ในใจ เพราะดูท่าทางแล้ววิโรจน์คงไม่ใช่พนักงานธรรมดา ถึงแม้เขาจะไม่รู้ว่าเป็นใคร แต่ดูจากคำพูด และการแต่งตัวก็พอจะรู้ว่าน่าจะมีหน้าที่สำคัญไม่น้อย ขอบใจนะเปียว ถึงแลกห้องไม่ได้ ฉันก็ไม่โกรธแกหรอก แพนต้าปรับอารมณ์ได้ไวมาก แพมเองก็ได้แต่ยิ้มตามพี่ชาย ก่อนที่ทั้งสองจะเดินไป เชิญคุณเปียวข้างในครับ วิโรจน์ไขกุญแจ เปิดประตู และยกกระเป๋าของเปียวเข้าไปด้านใน ในห้องกว้างมาก ดูจากภายนอกแล้ว คิดว่ามันไม่น่าจะใหญ่ถึงขนาดนี้ ใหญ่แค่ห้องอื่นแค่นิดเดียว แสดงว่าห้องอื่นๆก็น่าจะกว้างไม่ต่างกัน มีเครื่องอำนวยความสะดวกทุกอย่าง ขาดแต่ห้องครัวเท่านั้น แต่ไม่มีห้องครัวก็น่าจะอยู่ได้ เพราะมีขนมนมเนยพร้อม ห้องก็สะอาด เหมือนมีคนมาทำความสะอาดเอาไว้ตลอดเวลา เป็นไงครับ ต้องการอะไรเพิ่มอีกไหม ไม่หรอกครับ ขอบคุณมาก หลังจากวิโรจน์ออกไป ทีมสองก็มาที่ห้องของเปียว เพื่อแสดงความยินดีกับเปียวที่รอดมาจากคุณหนูวายร้ายได้ เปียวถึงกับหัวเราะ เพราะเธอไม่ได้ร้ายอะไรขนาดนั้น จริงเหรอเนี่ย เจไม่อยากจะเชื่อ จริงครับเจ๊ ห้องนี้อยู่สบาย แถมมีขนมนมเนยพร้อม พูดไม่ทันขาดคำ เธอก็เห็นบรรดาหนุ่มๆตั้งวง ชงกาแฟ ชงชาดื่มกัน ให้ตายเถอะ ถ้ามีเหล้าคงดื่มกันไปแล้วด้วย อะไรกันเนี่ยพวกนาย เรามาแสดงความยินดีกับน้องเปียว ถ้าน้ำหนักขึ้น อย่ามาบ่นกับฉันแล้วกัน ขอกินก่อนนะเจ๊ กล้าพูดในขณะที่ขนมเต็มปาก จากนั้นก็ไม่สนเจบี เจบีก็อดใจไม่ไหวเหมือนกัน ช็อกโกแลตเป็นสิ่งที่เธอโหยหา ในเมื่อทุกคนตะบะแตก เธอก็ตะบะแตกเช่นกัน พีระดลสั่งให้คนเปลี่ยนกุญแจห้องใหม่เมื่อหลายวันก่อน พร้อมกับตกแต่งห้องสมัย เตรียมความพร้อมเพื่อเข้าอยู่ รวมถึงขนมนมเนย ของว่างที่อยู่ในห้อง แต่ไม่คิดเลยว่าจะมีใครมาแลกห้องกับเปียว พลลบต้องเรียกแพนต้ากับแพมมาพบที่ห้องทำงาน หลังจากมีสายตรง มาจากห้องทำงานของน้องชาย ใครบอกบอสล่ะครับ เรื่องแลกห้อง หรือว่าจะเป็นเปียว ไม่ใช่เปียว แต่ที่ฉันรู้ได้ยังไง ก็ช่างเถอะ อย่าให้เหตุการณ์แบบนี้เกิดขึ้นอีก ผมขอโทษครับบอส ผมผิดเอง เดิมทีผมคิดว่าจะอยู่ห้องนั้นกับแพมสองคน ก็น่าจะเหลือห้องว่างอีกห้องนึง แต่ไม่คิดว่าจะเป็นเรื่องใหญ่ขนาดนี้ ผมคิดน้อยไปหน่อย แค่คิดว่ามีห้องว่างเพิ่มอีกหนึ่งห้อง เผื่อจะมีใครเข้ามาเพิ่มอีกนะครับ ฉันเข้าใจนะแพนต้า ความจริงแล้วฉันก็ไม่ได้อยากจะเรียกมาพูดเรื่องนี้สักเท่าไหร่หรอก เพียงแต่ อืม จำเป็นจริงๆอะไม่มีอะไรแล้วล่ะ กลับไปพักกันเถอะ ครับ แม้แต่บอสจะไม่กล้าดุพวกเขา เป็นใครกันแน่ที่ฟ้อง แพม คิดว่าบอสชอบแพนต้า พอจ้องมองแต่แพนต้า ตอนที่แพนต้าอธิบายเรื่องห้อง เขาแน่ใจ อย่าเพิ่งมั่นใจไปเลย ก็บอสใจดีกับพี่มากๆ โดยเฉพาะเรื่องที่พี่น่ะ โดนยายคุณหนูนั่นทำร้าย ถึงกับจองห้องพิเศษให้พี่ รักษาตัวเลยนะ แพม อย่าพูดแบบนี้อีก เดี๋ยวใครได้ยินเข้า เขาจะมองพวกเราไม่ดี จะหาว่าเราประจบบอส เราก็ไม่ได้ประจบซะหน่อย แค่หน้าตาดี สองพี่น้องเดินหัวเราะ ในขณะที่เจบี แอบได้ยิน ที่ว่าหน้าตาดี ไม่มีทางสู้เธอได้หรอก เธอสวยแซ่บ เด็กใหม่จะมาเทียบเธอได้ยังไง ถ้าอดสงสัยไม่ได้ว่าบอส เรียกแพนต้าและแพมมาพบที่ห้องทำงานทำไม ก็ได้แต่สงสัยไม่รู้ว่าจะไปถามใคร จะถามบอสก็คงไม่ได้